อยู่
มึงแลกไหมมึงแลกไหม
ไม่ต้องไม่ต้องอย่าแลกมันอยู่ข้างเซฟเดียวนะ
เหี้ย ใส่ใส่ทำโชว์เหี้ยอะไรแบบ
เอาเลยร้อยสิบห้าน่ะเอาเลยเอาเลยเอาเลยร้อยสิบห้าร้อยสิบห้า
มันจะแตกอะพี่ต้น
ข้างนอกข้างนอกข้างนอกอยู่ตัวเดียวนะ
เฮ้ยพันใครวะ
นะข้างล่างข้างอยู่ตัวเดียวน่ะ
เก็บของเหี้ยเก็บของซ่อนของก่อนซ่อนของก่อนเฮ้ย
เฮ้ยมึงซ่อน
ซ่อนของก่อนดิเฮ้ย
ซ่อนซ่อน คุณเอาซ่อนโรงเรียนเลย
ไอ้เหี้ย
มันมันรู้แล้วมันรู้
กูอะไรวะแค่พันนี้
เฮ้ยกูเสี่ยวพกอย่างเดียวนี่แหละประเด็นนะ พันแตกไม่เสียดายหรอกพ่อแม่กูแค่ด่า มันจะตาย
พ่อนี่อย่ากูว่าจะช่วยไอ้สัตว์ไม่ออกไปช่วยกู
ลอกไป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 หรอ
โอ้ยเหี้ย
ออกไปดิออกไปดิ
ลอกลอกไปลอกไปได้
เฮ้ยแลกปืนหน่อยดิ
มึงออกกูป่ะมึงออกกูป่ะ
ฮัลโหลมูลานออกมาดิ
นายนายให้มันแลกละนาย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ก็ออกเลยถ้า
มันไม่ออก
ไอ้มาวะ
มึงไม่ออกกูไม่แลกไอ้เหี้ยแม่ง
ไหนอะมาไม่
แลกไปก็เท่านั้นพี่คอยดูพี่คอยดู
ออกไหมออกไหมถามมันดิ
พี่โง่
เออไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวยิงนี้ก็ได้
พี่โง่มันแลกเพื่อเอาลองดิ
เฮ้ยตั้ง
มันไม่ออกพี่หรอก
ปิดดิ
เพียวบีมันเข้าหัวพันเม็ดเดียวว่าเหลือติ่งตีนแล้วไม่ใช่หรอ
เออ
ก็มันโง่ไง
แล้วทำไมไม่ยิงอ่ะ
มันโง่
มันไม่ยิงอ่ะมัน
ออกไปก็จบแล้วนะออกไปยิงช้ามันก็ล่วงแล้วน่ะ
ได้สองเซตเลยเหี้ยเมื่อกี้ถ้ามันออกไปช่วย
เออ
อันนี้อันนี้อันนี้ไปทบ สมัยโยก
เอาดิกูรอดแล้วเอาดิ
เอากูอยากให้มึงออกก่อนมึงค่อยออกทีหลังไอ้เหี้ย
กูโดนไอ้เหี้ยแล้วมึงก็ไม่รอด กูยิงอยู่เนี่ยไม่เห็นหรือ
มึงดูมึงดูมึงดูเคียวเคียวบีดิดูมันดิ
คิวบีเล่นโง่โง่ชิบหาย มึงเอาไปเก็บเถอะเอาเอาเซตห้าสิบมาเล่นให้ไปไปไปไอ้ชิบหาย
โอ้แต่เนี่ย ฮัลโหลเคียวบีเนี่ยกูออกมาล่อให้แล้วมึงก็ยิงให้ตายเลยนะโอเคไหม
อันนี้นะมึงก็ไปช่วยเพื่อนอีกคิวบี
มันจะออกแล้วนะมันจะออกแล้วนะ
เฮ้ยมามา เฮ้ยกลัวตายกลัวตาย
มามามา
ออกไปดิออกไปดิคิวบี
ต้นต้นตัวไหมต้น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 ก่อน
ออกมา
ออกไปที่ควาย
กูยิงกูกูยิงเค้กกูยิงเค้กกูยิงเค้ก
เอา เอา สิก่อนอย่าเพิ่งเอาพันเอา
เฮ้ยตั้งโลมากู
โอ้คิวบีโคตรโง่
เอามือแล้วมือแล้วเอามาเอามาเอามา
มึงออกไปก่อนต้นต้นต้น
คิวบีมึงช่วยเพื่อนดิโอ้
ต้นกูแต่งอย่างนี้กูดิ
เอาสิมือละสิ
คิวบีเล่นโง่
ต้นต้นมึงออกไปก่อนต้นมึงออกไปก่อน ต้นบอกเพื่อนมาช่วย
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ย ดูเคียวบี
เหนื่อยวะ
มันไม่ได้เก่งอะไรเลย
เหนื่อยเหนื่อย
เฮ้ย
มึงมึงเตะมันออกตีเถอะมึงเตะ
กูอย่าเพิ่งให้โอกาสมันก่อนให้โอกาสมันก่อน